เราจะมาสำรวจกันเรื่องเพศสภาพ ความหลากหลายทางเพศ แล้วก็การค้นพบตัวเอง โดยอิงจากข้อความที่เรามีอยู่ที่ผสมมุมมองจิตวิทยาแล้วก็พุทธศาสนาไว้น่าสนใจทีเดียวค่ะ
ใช่ครับ หนังสือเล่มนี้ชวนให้เรามองเรื่องตัวตนในมุมที่ลึกขึ้นนะครับ เอ่อ เรามาดูกันว่ามีประเด็นไหนที่เราจะคุยกันบ้าง
ได้เลยค่ะ เริ่มจากพื้นฐานกันก่อนนะคะ หนังสือเขาอธิบายความต่างระหว่าง เพศสภาพหรือ gender identity
ครับผม
ที่เป็นความรู้สึกข้างในว่าเป็นเพศอะไร กับเพศทางชีวภาพหรือ biological sex นะคะ
อ๋อครับ ที่ติดตัวมาแต่เกิด
ใช่ค่ะ แล้วก็มีอัตลักษณ์ทางเพศหรือ gender expression ที่เป็นการแสดงออกภายนอก แต่ที่สำคัญเลยคือ หนังสือเน้นว่า สาม อย่างเนี้ยไม่จำเป็นต้องตรงกันเป๊ะๆเสมอไปแบบนั้นหรือเปล่าคะ
ถูกต้องเลยครับ อันนี้คือหัวใจเลยนะ คือการเข้าใจว่าความรู้สึกข้างใน มันอาจจะต่างจากร่างกาย หรือต่างจากที่สังคมคาดหวังก็ได้ ตรงนี้แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของการเข้าใจตัวเอง แล้วก็เข้าใจคนอื่นด้วย ตามที่หนังสือพยายามจะสื่อ
อืม เข้าใจเลยค่ะ แล้วหนังสือก็มีพูดถึงเรื่องเก่าๆด้วยนะคะ แบบว่า วัฒนธรรมโบราณบางที่
ใช่ครับ มีตัวอย่างเช่น กลุ่มฮิจราในอินเดีย หรือ Two Spirit ในกลุ่มชนพื้นเมืองอเมริกัน
ค่ะค่ะ ที่เขามีการยอมรับความหลากหลายทางเพศอยู่แล้ว ก่อนที่มุมมองโลกยุคหลังๆ จะเปลี่ยนไป แล้วก็ค่อยๆ กลับมาเปิดกว้างมากขึ้นในยุคนี้ ที่มีการเคลื่อนไหวเรื่องสิทธิ แอล จี บี ที คิว พลัส หรือกลุ่มผู้มีความหลากหลายทางเพศนะคะ
ครับผม
แต่ว่ามีส่วนหนึ่งในหนังสือที่ส่วนตัวคิดว่าว้าวมาก คือเรื่อง สามสิบ ข้อดีของการค้นพบและยอมรับเพศสภาพตัวเองค่ะ มีข้อไหนที่อาจารย์คิดว่า เออ มันสะท้อนแก่นเรื่องได้ชัดเป็นพิเศษไหมคะ
จริง ๆ มีหลายข้อที่น่าสนใจมากครับ แต่ถ้าให้เลือกที่เด่น ๆ เลยนะ คือการที่หนังสือเชื่อมโยงการยอมรับตัวตน เท่ากับการตัดสินใจในชีวิตที่ดีขึ้นโดยตรง คือผู้เขียนมองว่า พอเราเคลียร์ความขัดแย้งข้างในได้แล้ว แบบว่าไม่ต้องคอยต่อสู้กับตัวเองเรื่องเพศสภาพตลอดเวลา มันเหมือนกับเรามีพลังงาน มีสมาธิเหลือไปโฟกัสเรื่องอื่นได้ดีขึ้น การตัดสินใจต่างๆ ในชีวิตมันก็เลย ดีขึ้นตามไปด้วย ไม่ใช่แค่เรื่องสุขภาพจิตดีขึ้นอย่างเดียวนะครับ แต่มันส่งผลต่อภาพรวมการใช้ชีวิตเลย
โห ฟังดูแล้วการยอมรับตัวเองนี่สำคัญมากจริง ๆ งั้นถ้ามองในมุมจิตวิทยาบ้างล่ะคะ กระบวนการนี้มันเป็นยังไง
ครับ ในทางจิตวิทยาเนี่ย หนังสือมองว่าเป็นกระบวนการนะครับ ไม่ใช่ปุบปับ คือมันจะเริ่มจากการค้นพบ หรือ discovery ค่อยๆ รู้ตัว
ค่ะ
ต่อมาก็คือการยอมรับหรือ acceptance ซึ่งขั้นตอนนี้อาจจะยากหน่อย ต้องใช้เวลาทำความเข้าใจ รับมือกับความรู้สึกตัวเอง แล้วก็อาจจะปฏิกิริยาจากคนอื่นด้วย
อื ม แล้วก็มีเปิดเผยตัวตน
ใช่ครับ ขั้นสุดท้ายคือการเปิดเผยหรือ coming out ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่คนเลยครับว่าจะเปิดเผยกับใครมากน้อยแค่ไหน มันมีปัจจัยเยอะมากที่ส่งผล ทั้งเรื่องเออชีวภาพ สังคม วัฒนธรรม หรือประสบการณ์ส่วนตัวแต่ละคน
แล้วถ้าเกิดว่าระหว่างทางมันมีความเครียด มีความกลัวล่ะคะ หนังสือพอจะมีแนวทางแนะนำบ้างไหมคะ
มีครับ หนังสือแนะนำเครื่องมือไว้หลายอย่างเหมือนกัน อย่างเช่นการฝึกสติ การทำสมาธิ อันนี้ก็จะเชื่อมไปถึงมุมมองพุทธศาสนาด้วย
อ๋อค่ะ
แล้วก็มีการสร้างเครือข่ายสนับสนุนที่ดี แบบว่ามีเพื่อน มีกลุ่มคนที่เข้าใจ แล้วก็การพัฒนาทักษะจัดการกับอารมณ์ตัวเอง เพื่อให้รับมือกับความท้าทายต่างๆ ได้ ทีนี้พอพูดถึงมุมพุทธศาสนาที่น่าสนใจมากคือการเอาหลักธรรมอย่างอนิจจังทุกขังอนัตตามาปรับใช้นะครับ
ค่ะ อนิจจัง ความไม่เที่ยง อนัตตา ความไม่มีตัวตน
ใช่ครับ คือหนังสือไม่ได้มองว่าเพศสภาพเป็นอะไรที่ตายตัว แบบว่าเป็นแบบนี้แล้วต้องเป็นตลอดไป แต่กลับมองว่ามันอาจจะเปลี่ยนแปลงได้นะ ตามเหตุปัจจัย เหมือนทุกอย่างในโลกที่ไม่เที่ยงอนิจจัง การเข้าใจหลักอนัตตาก็จะช่วยให้เราไม่ไปยึดติดกับกรอบตายตัวว่า ฉันต้องเป็นเพศนี้เท่านั้น เพราะการยึดติดนี่แหละครับ ที่เป็นสาเหตุของความทุกข์ทุกขังอย่างหนึ่ง
เหมือนกับว่าพุทธศาสนาให้เครื่องมือในการมองตัวเอง และคนอื่นแบบยืดหยุ่นมากขึ้น ไม่ตัดสินไปก่อนแบบนั้นไหมคะ
ประมาณนั้นเลยครับ แล้วการฝึกสติสมาธิที่พูดถึงไปตอนแรก ก็เป็นเครื่องมือสำคัญที่หนังสือแนะนำเลย เพื่อให้เราได้สำรวจใจตัวเองจริง ๆ แบบลึกๆ แล้วก็ยอมรับสิ่งที่เราเจอ ไม่ว่ามันจะเป็นอะไรก็ตาม ซึ่งมันจะนำไปสู่ความสงบในใจได้
นอกจากการจัดการภายในแล้วเรื่องการพัฒนาตัวเองในทางปฏิบัติล่ะคะ หนังสือมีพูดถึงไหม
มีครับ มีแนะนำเทคนิคเหมือนกัน เช่น การตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน อาจจะใช้หลัก SMART Goals ที่เคยได้ยินกันบ่อย
อ๋อ ที่ต้องเฉพาะเจาะจง วัดผลได้ทำได้จริง เกี่ยวข้องมีกรอบเวลาใช่ไหมคะ
ๆ ใช่ครับ หรือการวางแผนการทบทวนตัวเอง แต่แน่นอนว่ามันก็ต้องเจออุปสรรคบ้าง ทั้งจากสังคมภายนอก เช่น การตีตราการไม่ยอมรับ หรือจากข้างในใจเราเอง เช่น ความกลัว ความกังวล
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้แหละครับ การสนับสนุนจากคนรอบข้างสำคัญมากๆ หนังสือเน้นเลยว่าครอบครัวมีบทบาทสำคัญมาก ในการยอมรับให้ความรักแบบไม่มีเงื่อนไข แล้วก็พวกเครือข่ายอื่น ๆ อย่างเพื่อนชุมชน หรือเดี๋ยวนี้ก็มีองค์กรที่ทำงานด้านนี้โดยตรง อย่างในต่างประเทศก็มี The Trevor Project หรือ เอช อาร์ ซี หรือ จี แอล เอ เอ ดี อะไรพวกเนี้ยครับ การมีแหล่งพึ่งพิงมีกำลังใจมันจำเป็นมาก โดยเฉพาะเวลาที่เจอการปฏิเสธ
พอฟังทั้งหมดเราก็เห็นภาพชัดขึ้นนะคะว่า เนื้อหาจากคู่มือสร้างกำลังใจเนี่ยชวนให้เราเข้าใจว่าการเดินทางด้วยรู้จักและยอมรับเพศสภาพตัวเอง แม้มันจะซับซ้อน แต่ก็เป็นกระบวนการที่ อืมมีความหมายมากๆเลย ทั้งกับตัวเองแล้วก็ความสัมพันธ์กับคนอื่นด้วย
ครับ แล้วถ้าเราลองหยิบมุมมองเรื่องความไม่เที่ยง หรืออนิจจังมาคิดต่ออีกนิดนะครับ ถ้าตัวตนของเรามันไม่ใช่สิ่งที่ตายตัว แต่เป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงพัฒนาได้เสมอ การที่เราเปิดใจยอมรับความเป็นไปได้ต่างๆ ของตัวตน ทั้งของตัวเองและของคนอื่น มันจะนำเราไปสู่ความเข้าใจและความสงบสุขในรูปแบบไหนได้บ้าง อืม อันนี้อาจจะเป็นคำถามที่น่าสนใจให้ลองเก็บกลับไปคิดต่อกันดูนะครับ